สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกแล้วนะครับก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับการปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็รับอยู่แค่หกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทก็คงไม่พอกินพอใช้อย่างแน่นอนนะครับหลายท่านก็น่าจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ดังนั้นนะครับทางภาคประชาชนก็ได้เดินทางไปสอบถามที่พม.เรื่องของการปรับเพิ่มเงินในครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่มีการปรับมาเป็นสิบปีแล้วนะครับแต่ที่ปรับไม่รอเลยก็คือพวกราคาสินค้าข้าวของต่างๆก็ปรับไปก่อนล่วงหน้าตลอดนะครับส่วนเงินของผู้สูงอายุก็ต้องรอต่อไปเรื่อยๆล่าสุดนะครับทางภาคประชาชนก็เตรียมเดินทางเข้าสภานะครับในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเพื่อสอบถามติดตามการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าว่าจะเพิ่มให้เมื่อไหร่นะครับตามที่ทางปลัดกระทรวงพม.ได้ชี้แจงว่าจะเสนอนะครับการปรับเบี้ยยังชีพในรอบ สิบ ปีนี้นะครับเข้าครม.ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งหากอนุมัตินะครับครม.อนุมัติก็อาจจะได้เงินเพิ่มกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับท่านอื่นก็จะได้รับชมคลิปข่าวสารที่เป็นประโยชน์นี้ด้วยนะครับรับชมแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเห็นด้วยกับเรื่องนี้หรือไม่นะครับก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ติดตามความคืบหน้าล่าสุดนะครับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคนนะครับกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนได้ร่วมกันผลักดันให้รัฐบาลนะครับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละ หนึ่งพัน บาทล่าสุดปลัดกระทรวงพมนะครับนายอนุกูลปีดแก้วนะครับก็ชี้แจงเรื่องดังกล่าวว่าเตรียมเสนอครม.ให้อนุมัติในช่วงสัปดาห์ที่สองและสามของเดือนมิถุนายนนี้และล่าสุดนะครับภาคประชาชนเตรียมเดินทางไปที่สภานะครับเพื่อทวงถามว่าเริ่มการปรับเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุเป็นคนละพันจะให้กันได้เมื่อไหร่นะครับ ก็เป็นข่าวสารจากเพจ วีแฟร์ นะครับได้โพสต์ข้อความเรื่องดังกล่าวไว้ดังนี้นะครับ ด่วนขอเชิญชวนสื่อมวลชนร่วมทำข่าววันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบโมงเช้านะครับที่ทำเนียบรัฐบาล ร่วมยกระดับสวัสดิการทวงถามงบประมาณสวัสดิการปี สองห้าหกแปด ตามมติคณะกรรมการแก้ไขปัญหากระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ พีมูฟ ที่รองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธานเงินอุดหนุนเด็กสงเคราะห์เดือนละหกร้อยบาทปรับเป็นถ้วนหน้าทุกคน เบี้ยยังชีพคนพิการเดือนละแปดร้อยบาทปรับเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคน เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้าทุกคน เงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์ถ้วนหน้าเดือนที่ ห้าถึงเก้า เดือนละ สามพัน บาท รัฐสวัสดิการถ้วนหน้าจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม เครือข่ายรัฐสวัสดิการวีแฟร์คณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายสวัสดิการเด็กเล็กถ้วนหน้า สี่ร้อยห้าสิบ องค์กร เครือข่ายสลัมสี่ภาค เครือข่ายประชาชนเพื่อรัฐสวัสดิการนะครับ และทางเพจ วีแฟร์ นะครับ ก็ได้โพสต์รูปกราฟิกนะครับ ลงในโพสต์ดังกล่าวนะครับว่า รัฐสวัสดิการถ้วนหน้านะครับ จากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนร่วมยกระดับสวัสดิการทวงถามงบประมาณ สวัสดิการปี สองห้าหกแปด ก็ตัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตามที่มติคณะกรรมการแก้ไขปัญหาขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม พีมูฟ ที่รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยเป็นประธาน ติดตามเงินอุดหนุนเด็กสงเคราะห์เดือนละ หกร้อย บาท ปรับเป็นระบบถ้วนหน้า เบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย บาท ปรับเป็น หนึ่งพัน บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ปรับเป็น หนึ่งพัน บาท เงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์ถ้วนหน้าเดือนที่ ห้าถึงเก้า เดือนละ สามพัน บาทนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับ การเพิ่มเงินของกลุ่มต่างๆนะครับ โดยทางเงินเด็กนะครับ เดือนละ หกร้อย ปรับเป็นถ้วนหน้านี้จะไม่มีการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน เหมือนอย่างของผู้สูงอายุหรือว่าเงินของผู้พิการนะครับ แต่ว่าทางรัฐบาลได้แจ้งว่านะครับจะปรับเป็นให้ทุกคนนะครับ ใครเกิดมานะครับ อายุ ศูนย์ถึงหก ขวบนะครับ ก็จะได้รับเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาล หกร้อย นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็เบี้ยของคนพิการนะครับ เคยได้รับอยู่ แปดร้อย นะครับ ก็จะปรับเป็น หนึ่งพัน ทุกคนเช่นกันนะครับ ส่วนของผู้สูงอายุนะครับ ก็ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน จะให้ทุกคนคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ และอีกกลุ่มนะครับ กลุ่มสตรีมีครรภ์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็มีการจะเพิ่มเงินอุดหนุนให้เดือนละ สามพัน บาทนะครับ ในครรภ์ที่ ห้าถึงเก้า นะครับสำหรับโครงการนะครับ อุดหนุนเงินสตรีมีครรภ์นี้นะครับ ก็เนื่องมาจากสาเหตุที่ว่าตอนนี้นะครับ ประเทศไทยมีเด็กเกิดใหม่น้อยมากนะครับ แต่ว่ามีผู้สูงอายุอยู่มากนะครับ ก็มีความเหลื่อมล้ำกันมากนะครับ ดังนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารัฐบาลนะครับ ก็อาจจะสร้างแรงจูงใจให้คนมีลูกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงแล้วนะครับสำหรับการติดตามทวงถามนี้นะครับ ก็ต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ บทสรุปจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ว่าก็มีโอกาสปรับเพิ่มให้อย่างแน่นอนนะครับ คาดว่าจะเป็นเดือนตุลาคมนี้นะครับ ยังไงก็ต้องรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติอีกทีนะครับซึ่งการปรับเงินเบี้ยของผู้สูงอายุนี้นะครับ ไม่มีการปรับมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าหากปรับแล้วนะครับ ใครจะได้บ้างนะครับ โดยเป็นการเสนอข่าวจากไทย พี บี เอส นะครับ จ่อเพิ่มเงินผู้สูงอายุในรอบ สิบ ปีนะครับ ปรับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท แม้คณะกรรมาธิการจะเสนอให้เพิ่มเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้บ้างนะครับ จากกรณีเบี้ยผู้สูงอายุที่มีการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดนะครับมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาถึงสิบปีไม่มีการปรับใดๆนะครับล่าสุดทางวุฒิสภาได้แต่งตั้งคณะกรรมาธิการนะครับเพื่อทำการศึกษาและพิจารณานะครับปรับเกณฑ์การจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุโดยเปลี่ยนเป็นบำนาญคนชรานะครับจ่ายเป็นแบบขั้นบันไดอันนี้เป็นของกรรมาธิการนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับในปีสองห้าหกแปดจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ปีสองห้าหกเก้านะครับจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ สองพัน บาทแล้วก็ปีสองห้าเจ็ดศูนย์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทอย่างไรก็ตามตัวเลขนี้นะครับเป็นเพียงการศึกษายังไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาก็มีการประชุมใหญ่นะครับที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนั่งเป็นประธานนะครับและทางพม.ก็มีการเคาะตัวเลขนะครับของผู้สูงอายุออกมาแล้วโดยจะต้องปรับตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นการจ่ายเงินแบบถ้วนหน้าซึ่งก็หมายความว่านะครับผู้สูงอายุไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับหากมีอายุหกสิบปีขึ้นไป ก็จะได้เงิน หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกคนนั่นเองนะครับก่อนที่จะมีการเสนอเข้าครม.พิจารณาในช่วงสัปดาห์ที่สองและสามของเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็มีลุ้นกันนะครับปรับเพิ่มเงิน หนึ่งพัน บาทในเดือนตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับส่วนทางด้านนักวิชาการอาวุโสของ ที ดี อาร์ ไอ นะครับก็เผยว่าความจริงตัวเลขที่ควรได้ก็คืออยู่คนละ สามพัน บาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเส้นแบ่งความยากจนในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับแต่เมื่อไปดูตัวเลขของอัตราการเกิดที่น้อยลงนะครับแล้วก็เมืองไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบนะครับคนจะเสียภาษีและสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจน้อยนะครับคลังก็จัดเก็บภาษีได้น้อยลงดังนั้นนะครับตัวเลข หนึ่งพัน บาทจึงตอบโจทย์ที่สุดในตอนนี้นะครับก็เป็นข่าวดีล่าสุดนะครับปลัดกระทรวงพม.นายอนุกูลปีดแก้วนะครับยืนยันเบี้ยยังชีพถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทของผู้สูงอายุจะนำเรื่องนี้นะครับเสนอต่อครม.ในสัปดาห์ที่สองหรือสามนะครับของเดือนมิถุนายนนี้เพื่อให้ครม.อนุมัติงบประมาณนะครับเบื้องต้นคาดว่าก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับซึ่งหากอนุมัติก็อาจจะได้เงินเพิ่มกันในปีสองห้าหกเจ็ดนี้ด้วยนะครับก็ยังไงติดตามนะครับว่าครม.จะอนุมัติงบประมาณในปีนี้ได้เลยหรือไม่นะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ